ครับ สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ย วันนี้ฝนตกเมื่อคืนตกเมื่อคืนเลย วันนี้เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเที่ยวเบิ่งตลาดดอนตาล ตลาดแถวชายแดนนะฮะ สุดเขตแดนสยามเขาว่าไป ไปเลยครับ เดินไปเลย โอ้ยฝนตก ร้านขายไก่เพิ่นครับ ของที่เพิ่นมาขายมีสุอย่าง
มามาซื้อเด้อซื้องัวเด้อฝนตกตก
นี่ นี่มีสุอย่างเลยครับนี่ หัวปีก็มีหัวจะไคร้ก็มี นี่โอ้ยแสะขนาดเลยครับ ฝนตก อืม นี่ครับผักเพิ่นมาขาย อืม ครับ คนมาขายหลายหลายแต่คนซื้อบ่ค่อยมีเพราะว่ามันฝนตกไปมายาก ปกติแถวนี้สิมีตลาดค้าเด้อครับนี่เขามาตั้งขายของ
จับพี่แก
อืม มีกับข้าวบ่ค่อยหลาย แม่ค้ามาขายของบ่ค่อยหลายมาหย่อมมาแหยม ฝนตกนะครับ ไปมายาก เห็นบ่ครับ ในตลาดคนบ่หลาย ปกตินี่พี่น้องชาวสปป.ลาวเพิ่นก็จะมาขายหลายเด้อครับนี่ ส่วนมากของป่าเพิ่นสิมาขายหลาย เนี่ยเนี่ยโล่งหมดเลย ปกติแถวนี้สิมีแต่แผง แผงขายของเพิ่น ข้างในกล้วย ขนาดในตลาดได้ฝนบ่ตกครับ ตลาดอะฝนบ่โดนฝนโดนหยังยังยังบ่ค่อยมีคน ส่วนมากสิเป็นผักหลาย ปกติเพิ่นสิเอาปลามาขายหลายเด้อครับ ถ้าฝนตกหมดคืนมื้อนี้เทื่อเพิ่นสิหาปลาได้อยู่ อันนี้บ่มีเลยครับมื้อนี้ เงียบเลย เงียบเลยครับ เดี๋ยวผมสิพาย่างเข้าตลาดอีกเทื่อหนึ่ง นี่ครับ บ่ค่อยมีคน
คนก็สายๆคนละ
ผักชีหอมน่ะงามแท้ผักชีหอมเนาะ
ขนมบ่จ้าขนมตาลเด้อค่ะถุงละสิบบาท
เพิ่นขาย ยายเพิ่นขายตาล ขนมตาล อ๋อ มื้อนี้ตลาดคนบ่มีอีหลีครับนี่ บ่ค่อยมีคนเลย สังเกตบ่ครับ
ไปไหนมา เออแต่ว่ามันตัวมันอะไร ตัวมันหมุน เออจะได้เก็บตังค์ ตัวมันหมุนเป็นทางโต๊ะเนี่ยพูด แม่แม่แม่ ผู้ตูนมันชื่อมาเนี่ย
ขายข้าวต้ม ข้าวต้มมัด อ๋อ ไก่ย่าง ต้มบักสาลีครับนี่ ต้มบักสาลี แตง มีแผนกดอกไม้ขายดอกไม้ ดอกดาวเรืองเพิ่นงามงาม มะเขือมะแตงครับเนี่ย มื้อนี้ทางฝั่งลาวบ่มาขายเลยบ่มีของแปลกๆให้เราเบิ่ง ปกติสิมีแนวแปลกๆให้เราเบิ่ง มันจะมีพวกของป่าเพิ่นเอามาขายนำแต่นี่บ่มีเลย
เอาแต่ชูรสกับน้ำตาลนะ
อ่าฮะ นี่ผัก ดอกกระเจียวให้มันกับดอกกระเจียว อืม
มาจิโอมา หน้าหัวแม่ห้องมีพวกมัน
นี่เขาเรียกหมากไทร สไล นี่ข้าวเหมาก็มีด้วยครับนี่ข้าวเหมา
แม่ก็สูงให้ผสมประจำ มีเงิน
ฝนตก ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวสิมาถ่ายทำให้พวกเราได้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่าเป็นจั่งใดมื้อนี้ฝนตก บ่ค่อยได้มีหยังเบิ่งหลาย ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำเด้อครับเด้อ นี่ตลาดดอนตาลครับเขตชายแดน ไทยลาว โอเคครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยครับเด้อครับ ครับ